สวัสดีค่ะ จ้าสวยกันลูก จ้า เอ๋ วันนี้มาทำบุญอีกแล้วนะคะ แม่แม่มา ทอดกฐินน้ำเพลินนะคะ ไปร่วมแห่กฐินนะคะ วัดป่าอาเจียงนะคะ แห่มาจากบ้านน้องบัวนะคะ วันนี้ชุดสวยมากสีแดงนะคะ ของคุณแม่ทองสุขนะคะอันนี้มีชื่อด้วยนะคะ พังปีใหม่นะคะ มากับ โนโนพี่บัวก็ออกงานนะคะ วันนี้เจชื่นนะคะ แล้วก็ พังน้ำเพชรเนาะแม่ของแก้วตา นะ
เห็นเห็นใน TikTok ไม่รู้ เชือกไหน
ไปเลยค่ะไปเลย ตามเข้าไปไปกับพี่ชื่น ไปกับพี่ชื่นไปกับพี่ชื่น
ได้ข่าวแว่วๆไม่ บ่ายโมงนี่ขบวนช้างจะเริ่มเดิน
ช้างเยอะนะคะแม่แม่นู่นน้องช้างอยู่ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ช้างงาก็เยอะ
ต้นกฐินก็เอาไป
เลขอนุบาลก็ออกศูนย์ศูนย์เนี่ย เลขเก้าก็ออกศูนย์ศูนย์เลขไทยก็ออกศูนย์ศูนย์ ถ้าเลขกัมพูเชียนี่ออก
นำทีมโดยหนูหนูนะคะ พี่บัวนะคะ
เออ เลขนี่ก็หามองออกยากเลย เราจะของใช้เงินคนแล้วเลขจะได้มาออกศูนย์ศูนย์เลยแต่เราจะไม่คนถือ
มีรถกองกฐินของพี่บัวด้วยนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะแม่แม่พี่บัวนะคะ สาธุบุญสาธุบุญกับแม่แม่ด้วยนะคะ
เป็นหลักครับเป็นภาษาที่ คิดว่าพี่น้องจะ ฟังออกมากเป็นส่วนมากนะ
ไปไซนั่น ไปเอาบักนัด
ครับนี่นะครับวันนี้ยังไม่เห็นช้างน้อยนะครับพลายบัวบานมาแล้วหรือยัง ก็มาแล้วมาแล้วบัวบานกับ
บ่เอาบ่เอา บ่เอาเด่นเขา
กับหยังก็รุ่นเหรอซื้อ หนึ่งครับพอดีบัวบานมาแล้วก็ไปจะมาถวายผ้ากฐินถวายปัจจัย ที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้าแหละครับ
ไอ้ยืนอยู่กับพี่ชื่นก็ได้
เอฟซีบัวบานแล้วก็คณะช้างหลายเชือกหลาย
นี่นะคะรถคณะ
บ้านนะครับพี่น้องชาวบ้านหนองบัวบ้านตากลางนี่แหละค่รับตำบลกระโพ
ช้างบัวบาน เอฟซี นี นะคะสาธุบุญกับแม่ๆด้วยนะคะ
และบ้านใกล้เคียงที่เป็นเจ้าของช้าง
โนโน พี่บัว
ครับเป็นยังไงได้อะไรบ้างหรือยังล่ะได้ของดีจากหลวงพ่อหรือยัง เอออะไร นี่ได้กินสาธิตทองจานล่ำ
ปีปีไปหยังปีปี
หมดแล้วพี่น้องนะกินข้าว
ปีปีคือตามผู้บ่าวไป
กินแล้วเด้อกันกันเด้อกินไปทั้งหมดเลยครับง่ายๆแม่ครัวเป็นจ้างมาว่าเป็นเป็นเป็นเอามาไว้ประมาณสามร้อยคนไว้เลยกินมาเนี่ย
โอ้พี่ปีจะไปกินบักนัด ปีปีเห็นแนวกินยางดิ่งๆเลยวะ <laughs> ตามด้วยพังน้ำเพชรแม่น้ำเพชรตามปีปีไป
ครับพี่น้องกาฬสินธุ์ครับสิงห์น้ำดำ ผ้าไหมแพรวานี่กาฬสินธุ์นี่งาม ครับโมทนาสาธุการกับพี่น้องสกลนครหลายจังหวัดนะครับครับ
โอ้แม่โมแม่โม โอ้บัดใด
ครับประกาศประกาศ
โอ้บัดใดเพิ่นเจอแม่โม
ครับ รถ
เจอแม่โมนะคะ
ทะเบียนเลขสามกไก่งองูหนึ่งสี่เก้าสามกทม
วิ่งปื๊ดเลย โอ้ยเหงื่อแตกเลยแม่โม
กรุณาย้ายรถด้วยนะครับ ครับขยับรถหน่อยครับ
โอ้ยชุดสวยแท้แม่โมนี่
สามกไก่งองูหนึ่งสี่เก้าสามกทม
ชุดแม่โมสวยมากพวดอ่ะเป่าแต่ใส่กันแล้ว
ครับเป็นรถเก๋งนะครับขยับหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ช้าง
อ่านึกว่าใครได้ที่ไหนได้แม่โมนะคะ
ครับเพื่อความสะดวกและความปลอดภัย
แม่ของนโมนะคะ ไม่น่าล่ะพี่ปีรีบวิ่งปื๊ดเลย
ครับมาต่อยอดมองนี้ครับเอาบุญมองนี้ มาจากไสนะครับบัดดีบัดดี
รอบๆนะคะ แม่ๆเยอะมากนะคะน้องช้าง
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
วันนี้มีแต่ช้างเชือกใหญ่ๆนะคะใส่แหย่งไว้รอรับแขกด้วยนะคะ
เป็นเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมีโคราชปราสาทหินดินรางเกียนแล้วมีเหรียญแล้วว่าคุณมาฝากบ้างไหมล่ะ
เขามีค่าตอบแทนให้ด้วยนะคะ แม่ๆถ้าใส่แหย่งมานี้คือ
บอบอเมื่อแล้วเอาไปบ้าน
นั่งรับแขกนี้คือ
อย่าป่าอย่าปากไปมีเหรียญแล้วบอกคุณเดี๋ยวก็จะขอต่อ
ได้ห้าร้อยคะแนนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆแบบนี้นะคะก็สามร้อยคะแนนนะคะ
เอามาเดี๋ยวติดวัดติดบ้านติดร้านติดโรงเรียน
แม่ๆค่าตอบแทนนะคะ
ครับตันที่บูชาป่าไตขึ้นหลังสร้างก็ได้เลยครับนี่ ครับบูชาไปขึ้นหลังสร้างแห่อ่อมไปถวายพระคุณเด้อ
มัวแต่หยอกกันอยู่หันละ
ครับเป็นใจบริวารถวายก่อนมันจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไปใส่ไปใส่อุ้ยอุ้ย
สะดวกง่าย แล้วเขาก็ไปถวายกฐินพร้อมกัน
บ่กินให้เขาติ
ครับเอาลงชื่อไหมนะครับนี่ลงชื่อ
ไปแล้วอึ่งน้อยอึ่งน้อยอึ่งน้อยจะไปอยู่กับพี่บัว
ครับที่อุ่นพอใจว่าไปนั่งหลังสร้างไปแห่ถวายเลยบ่
อ่ะพี่ชื่นก็ยางจอบเอาอยู่ <laughs> สายจอบไปนี่
เอาที่อุ่นยางนะฟันมันเกี่ยวกันได้ผมไปถวายก่อนนะปัจจัยช่วยไปก็ได้ถวายน้ำฟันบนอีกอ่ะ
สายจอบสายจอบ
ครับเอาเอาแบบเขาสะดวกละ ครับ
<laughs>
ครับเอาเอามาบูชามาหลุมมาซอยบุญมามีอะไรเลย
เนาะระดับฝีมือไปขี้ตั้มจังไดเนาะ
ครับบางที่มันหาหม่องซอยมันหลายหม่องมันกระตัน ครับใส่ตู่เด้อกรรมการเป็นเป็นพระประยุทธ์เป็นบ่จับสั่งเป็นจากที่นาบัตร
มีสับปะรดให้กินด้วยนะคะ มีสับปะรดด้วย
เออให้พี่น้องได้ข้ามเอาเองครับ ที่มากที่น้อยกันแรกก้อนกันทั้งสั่นเด้อตู่มันบ่ท่อนเด้อตู่นี่ ตู่บ่ได้เปิด
เจอบักนัดเลยไม่ได้กินนานแล้วนะคะสับปะรดของเรา
ครับให้หลวงพ่อเพิ่นเปิด พวกผมเป็นเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกรับใจตามศรัทธา
แซ่บหลาย
ครับพี่น้องจากอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา
น้องพี่ปีก็ยืนจังสัน พี่ปีก็ยอดาก
มารถส่วนตัวหรือว่าส่วนตู้
โอ้ยมีหลายเห็นหลายเลือกหลายได้อเพิ่นนะ
อ้อส่วนตัวส่วนตัว ครับมากับท่านที่ท่านสร้างพระเออ พระนอนพุทธไสยญาติบรมสุขโอ้ยงาม ครับพี่น้องมาได้ดีครับบัดดีครับโอ้ย ไปมองไหนงาน วัดจะอยู่บ้านมาดีกฐินมาได้ดีด้วยกัน ครับเป็นจะไรกฐินมาได้ดีพ่อได้แล้วกับมานี้
แซ่บบ่แม่เพชร
ครับโมทนาคุณแม่กับพี่น้องบ้านนาดีทุกท่านนะครับ เอาตรงนี้ก็ได้มันยัง
ข้าจะหยอกกันอยู่นี่กินแม่
ครับ คุณปัจจัยใกล้สีนั่งหลังสั่งไปถวายก่อนไปถวายพร้อมกฐินก็ได้
ย่ำเขาให้กินล่ะ
เออเอาใจกันเอาแบบตามใจฉันยังไงต้อง ครับศึกษากระเป๋าเบิ้งมันเห็นน้ำเท่าไหร่นะ ศึกษากระเป๋าเบิ้งกับจะทำบุญเพียงแค่เอา ครับกับกำลังแน่นั่นแหละครับปีมาปีหน่อยกันบ่ว่ากัน เด็ดหลาย ผลมันได้กุศลหลายต่อเฮ็ดหลายวัดกับซ้ำที่บุญหลายหนหลวงพ่อหลายองค์อานิสงส์มาต่างกัน
ช้างงาก็มีนะแม่แม่
มีบุญสร้างโบสถ์ได้นี่ ครับโฆษณาเป็นให้สงสารครับ
อืมข้าตะหยอกเขาอยู่หันละ ไปยืนข้างหน้าก็ไม่ได้นะคะฝั่งนู้นก็งา
ครับมาจ้านี่พระที่ที่ตรงนี้มาแม่เด้อ
ฝั่งนี้ก็งา
ครับคุณบรจบ คุณเพียงแคนสา ครับอันนี้ห้าบาท เอาหายบาทโบราณสิบบาทใส่ตู้เขียนซื้อ
<laughs>
ครับเดี๋ยวอ่านหนังสือครับเดี๋ยว
แซ่บบ่ปี
เดี๋ยวผมจะอ่านนะครับขอพี่น้องจะสงสารเป็นหมอลำ
แซ่บบ่
สับบันแจงแล้วก็คณะครับ มาร่วมบริจาคนะครับคนละห้าร้อยบาท
งานนี้พี่ปีมากับแม่โมนะคะณโมอยู่บ้านนะคะ
ครับ สามร้อยบาทประกาศนะครับคุณแม่
มิ่งก็ไม่ได้มาจกสูงสูง
เรียบแก้วเกิดบ้านนาดีอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ห้าสิบบาทเนี่ยจากการขอบคุณบุญรักษา
จกดมเนาะดมสูงเนาะ
ผมมาเป็นแม่ครัวเป็นโรงทานเป็นอาหารในหลายอย่างว่าแต่งานบวชที่ผ่านมา ครับ
มาร่วมบุญนะคะแม่แม่มาแห่กฐินด้วยกันนะคะ
ครับครับอยู่จงปกปักปักรักษาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าเห็นความยากเข็ญจงห่างหาย แห่งเจ็บแห่งได้แห่งไหนแห่งนี้นอนรับอะไรเงินหมื่นนอนตื่นเงินหมื่นแต่นั่นเป็นที่สาวเป็นไงเด้อแต่สาว
มาทำบุญทำบุญนะคะ
พี่ก็หลับพี่ก็หลับให้เป็นหอแล้ว เออพี่พี่อยู่ตรงไหน
มึงเพิ่น
ครับพี่อยู่ระหว่างนั้นมีพี่
ข้าตะจกพีอยู่หันละ
คุณศูนย์ออกมามันถึงเนี่ยตอนนั้น โอ้ยเลยอนุบาลโอ้ยเลยคุณศูนย์ หาบอกออกมาไม่อยู่เลยว่าออกคุณศูนย์เนี่ย ตอนอย่างนี้มีคนถือเลย ตอนนี้เหรอมันจะมาถือเหรอเนี่ย ครับคุณเปล่าพักผ่อน
ข้าตะหยอกเขาอยู่ละเจ้าของบ่กินเนาะ
คุณแม่เขียวใจมาเท
งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่
ศ บ้านนาดีตำบลหนองช้างอำเภอจังหวัดสุรินทร์จำนวนหนึ่ง
บายบายค่ะ อย่างไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ